ก็ถ่ายคลิปนะครับก่อนส่งมอบลูกค้านะครับคันนี้ลูกค้าจองรถกับทางร้านเรานะครับ แล้วก็ทางร้านก็ ทำการ เก็บงานใหม่ทั้งคันครับจัดทรงเล็กน้อยครับ วันนี้ก็พร้อมส่งแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายลูกค้ามารับรถนะครับ ที่บ้านนะฮะ วันนี้ก็ วันที่ วันที่หนึ่งนะครับผม กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คันนี้ก็ทำสีใหม่นะครับทำสีใหม่ทั้งคันเลยเนาะ เป็นบางส่วนที่ไม่ได้ทำนะแต่ส่วนใหญ่รถก็จะมาสวยอยู่แล้วผมจะคัดรถที่สวยอยู่แล้วทรงดีอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาปรับแต่งเรื่อง accessory เอานิดหน่อยนะครับหรือไม่ก็ทรงเดิมๆมันเลยเนี่ยนะฮะ เราจะคัดรถที่ใช้งานได้นะครับไม่ไม่รับซื้อรถที่จอดจอดนานเสียหรือว่า รถใช้งานไม่ได้นะครับผมจะไม่รับรถประเภทนั้นนะฮะ จะรับรถที่พร้อมใช้นะครับ มา เข้าร้านแล้วก็มาเก็บงานตกแต่งนะครับ <coughs> อ่าคันนี้ก็ เดี๋ยวให้ดู คร่าวๆนะครับก็จะมีแฮนด์แต่งตุ๊กตาแต่งครับ ถังเป็นถังตัวคลาสสิกนะครับ สวยๆเลยครับโครเมียมเงาๆครับคันนี้ เลยสวยงามมากครับ ครอบโช้คหน้านะครับครอบโช้คแต่งล้อหน้าขอบสิบหกนะครับโครเมียมสวยๆยางแก้มขาวชินโกะนะครับ ยางแท้นะ สภาพยางนี้ใหม่ๆเลยหน้าหลังนี่คือสวยๆเลย ครับ ข้อกะมะน้ำมีให้นะครับ ไฟหน้าใหญ่นะครับสว่างจ้าเลย พักเท้าแต่งครับ โครเมียมสวยใสเครื่องแห้งๆเลยนะครับผมระบบน้ำระบบไฟ ระบบ safety ความปลอดภัยออกหมดนะครับใช้งานได้ครบนะครับ เบาะหนังสวยๆนะครับ รถจัดทรงสวยครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ยึดเกาะป้ายด้านข้างนะครับผมไฟเลี้ยวไฟท้าย ออกหมดนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับกุญแจมีให้สองดอกนะ ล้อหลังก็ขอบสิบหกเหมือนกันนะครับ ยางหลังชินโกะโซ่สเตอร์เหลือๆครับ โครเมียมสวยใสไล่กันไปเลยนะฮะ ทำสีดำด้านนะครับคันนี้ ผมทำสีดำด้าน เก็บสีเครื่องสีโครงใหม่นะครับ วันนี้แดดจะจ้านิดนึงนะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยถ่ายกลางวันเพราะว่าแสงมันแรงครับ ดีด่วนๆให้ลูกค้านิดนึง ลูกค้าจะขี่กลับไปออกทริปเลยนะครับ คันนี้ทดสอบขี่ไกลเรียบร้อยนะครับ รถนิ่งครับ ปกติดี ดูมองด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้านหลังเนาะ ถ่ายจากกล้องสดนะครับ ไม่มีตัดแต่งอะไรทั้งสิ้นนะฮะ คนท้ายสวยๆครับ กับคันเร่งแต่งด้วยนะครับคันนี้จัดทรงลงตัวมากนะฮะคันนี้ ไฟเลี้ยวแต่ง ท่อลั่นๆฮะ ดูทรงฮะขี่สบายครับคันนี้เจ้าของเป็นผู้หญิงนะครับ พี่ผู้หญิงซื้อไปขี่ ก็ขี่ง่ายครับขับสนุก เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องสักนิดนะฮะ เปิดกุญแจนะครับ เครื่องเย็นๆเลยนะครับผมไม่ได้สตาร์ทไว้นะครับ ดูลึกๆนิ่งๆเลยนะฮะเสียงเครื่องเงียบๆนะครับ แต่ดังนะครับ ไฟสูงต่ำได้หมดนะฮะ ดูนิ่งๆลึกๆกันเลย จะซื้อจะขายรถทักมานะครับ เพจ Bird Speed Bike นะครับ แล้วก็ Facebook Bird Speed Bike นะครับ YouTube Bird Speed Bike นะครับ ขอบคุณมากครับ